สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ คาดว่าอาจจะไม่ได้มาทำคลิปซะแล้วเนาะนะครับ แต่ก็อ่ะขอเวลาสัก สามนาทีสี่นาทีนะครับ ในการทำคลิปคลิปนี้ของแต่ละวันเนาะนะครับอ่ามาดูเรามาเล่นเกม Expert นะครับ Expert A กันก่อนนะครับ ด่านที่เป็นด่านที่เจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไขปริศนานะครับ ในการที่จะเอารถคันสีแดงนั้นออกจากลานจอดรถนะครับ ดูจากที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้เนาะมีขวางทุกช่องทางเลยนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้วิธีของวิธีเดิมนะครับ ที่จะทำให้รถนั้น เอ่อให้รถคันขาวเนี่ย มันขยับมาทาง ถอยล่างถอยลงมานะครับ เอ่อแล้วเราก็จะสามารถทำให้รถคันอื่นนั้นเลื่อนต่อไปได้นะครับ ผมเริ่มเล่นเลยนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ขยับนะครับ ขยับขึ้นนะครับ ให้รถคันสีขาวนี้มาทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ คันนี้มาให้สุดนะครับ เอ่อ เลื่อนเลื่อนขึ้นไปนะครับ เอ่อเลื่อนคันแดงขึ้นมาครับ เลื่อนสีขาวขึ้นไป สองคันนี้นะครับ เลื่อนไปข้างหน้าครับ คันนี้ไปแล้วคันยาวนี้ที่ขวางก็คือเลื่อนลงมาก็จะสตาร์ทรถติดแล้วก็สามารถออกไปทางลานจอดรถนี้ได้นะครับ ในด่านที่เจ็ดเนาะ นะครับ แล้วเรามาต่อกันในด่านที่แปดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ รบกวนกดติดตามในช่อง Standing Teacher ด้วยนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็จะเล่นในส่วนของจะทำให้รถคันสีแดงนั้นออกจากลานจอดรถนี้ให้ได้นะครับ ดูจากรูปภาพที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับ เราก็จะ มีรถขวางอยู่เยอะแยะมากมายเลย นะครับ ก็มีขวางทุกช่องทางเลยนะครับ ขณะนี้ Expert A เนาะด่านที่แปดนะครับโอ้โหมีต้องห้าสิบด่านเนี่ยด่านนี้เป็นด่านที่แปดเองนะครับ เราจะสามารถทำให้รถคันสีแดงนั้นออกจากลานจอดรถนี้ได้อย่างไรนะครับ เออผมลองลองคิดดูก่อนว่าเอาคันนี้นะครับ ชิดริมครับ คันสีขาวนะครับ ชิดริมชิดริมครับ นะครับคันนี้คันสีแดงนะครับ เลื่อนมาข้างหน้าก่อนนะครับ ใช้วิธีการขยับทีละล็อกทีละล็อกนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับ คันนี้เลื่อนไปข้างหน้าคันนี้คันขาวถอยลงมาครับคันสีนี้ก็ถอยลงมาครับโอเคนะครับสตาร์ทติดแล้วนะครับเราก็ออกจากลานจอดรถนี้ได้เลยนะครับในส่วนของด่านที่ ด่านที่เท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้ด่านที่แปดเนอะนะครับโอเคนะครับด่านนี้เป็นด่านที่เก้านะครับเดี๋ยวผมจะคาไว้ตรงนี้เนอะนะครับเดี๋ยวเรามาลองคิดปริศนาแก้ไขตรงนี้หนึ่งวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาแก้ไขปริศนาในด่านของด่าน Expert A ในด่านที่เก้านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนติดตามกันเอ้ยก่อนที่จะไปจากคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์และกด คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่า เล่นยังไงนะครับ ในส่วนของด่านที่ เก้า เราจะเล่นกันอย่างไร และมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับการเล่นเกม ลานจอดรถพิศวงหรือ Car Escape ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครูออฟต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ